ปปช.จนมุมก็ต้องรอดูนะครับว่าปปช.จะดิ้นไปทางไหนอีกนะครับหรือปปช.จะปิ้นป้อนใช้อะไรนะครับใช้กฎหมายอะไรเพราะตอนนี้นะครับอย่างที่บอกว่าตามที่เราทราบเนี่ยนะครับก็คือว่าทางศาลปกครองบอกให้ทางปปช.เปิดเผยข้อมูลความเห็นเกี่ยวกับนาฬิกาของบิ๊กป้อมแต่ปปช.ไม่ยอมเปิดเผยครับและก็มีการให้ข้อมูลศาลสั่งให้ข้อมูลกับคุณวีระก็มีการให้ข้อมูลแบบคาดดำมั่ง กระดาษขาวมั่ง นะครับแล้วอ้างนู่นอ้างนี่สารพัดล่าสุดนี้นะครับมีคำสั่งของศาลปกครองสูงสุดเนี่ยยกอุทธรณ์ปปช.เนี่ยต้องเปิดความคิดเห็นคดีนาฬิกาหรูบิ๊กป้อมก็คือว่าทางปปช.นะอุทธรณ์คำสั่งของศาลที่ให้เปิดเผยข้อมูลเพราะปปช.ไม่ยอมเปิด